เอาที่เป็น
เพราะอะไรไม่ต้องสนใจล่ะคะเพราะอะไรไม่ต้องสนใจเพราะว่ามันก็เกิดอยู่อะค่ะ
เอาที่เกิดอยู่ที่เอาที่เกิดอยู่เอาที่เป็นปัจจุบันที่แต่ที่มันดับไปแล้วเป็นอดีตนะไม่เอา
ก็คือนาม อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วมันเป็นอดีตอารมณ์แล้วเราไม่ต้องสนใจแล้ว
ใช่เขาเขาหมดไปแล้วไปสนใจอะไรกับเขาแล้วเขาก็ไม่รู้แล้วจะไปเอาอารมณ์อดีตที่เขาผ่านไปแล้วหมดไปแล้วมาเป็นอารมณ์ปัจจุบันมันก็ไม่ได้แล้ว
เรามาอยู่ปัจจุบัน
ความรู้สึกตัวเขาต้องรู้ปัจจุบัน
อ๋อค่ะค่ะ
เรียกว่าปัจจุบันรู้สึกตัว
ค่ะค่ะโยมเข้าใจแล้วค่ะ
เนี่ยต้องเข้าใจสื่อตรงนี้ไอ้หมดไปแล้วก็แล้วไปมันไปเอามาทำอะไรอีกไม่ได้หรอกมันเป็นอดีตไปแล้ว
อืม อ่า
เอาความรู้สึกตัวที่เป็นปัจจุบัน ที่เขากำลังมีอยู่เป็นอยู่ตรงนั้นแหละ ตอนนี้มีมีมีฟุ้งไหมเนี่ยพอรู้อ่ะเป็นปัจจุบันตรงนั้นน่ะ
อืมมัน
ปัจจุบันของสติก่อนนะสติก็จะระลึกได้เมื่อกี้ก็ฟุ้งไปเรื่องอดีตหรือเรื่องอนาคต
ค่ะ
หรือคิดนึกปรุงแต่งนี่ก็อีกเรื่องนะอีกอย่างนะบางคนเข้าใจว่าคิดนึกปรุงแต่งกับฟุ้งซ่านอย่างเดียวกันนะ ถ้าถ้าว่าโดยสภาวะก็แล้วฟุ้งซ่านเนี่ยคืออุทธัจจะสัมปยุตกับโมหะ ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นการคิดนึกปรุงแต่งมันเป็นพวกวิตกวิจารถ้าพูดถึงอารมณ์ของความฟุ้งซ่านมันมันก็ฟุ้งไปเรื่องอดีตกับอนาคต
ค่ะ อืม
ส่วนความคิดนึกปรุงแต่งนี่มันได้ทั้งสามเลยนะอดีตก็ได้อนาคตก็ได้ปัจจุบันก็ได้
ค่ะ อืมอ่าใช่
ต้องเรียนรู้ทั้งตัวสภาวะตัวบัญญัติตัวอารมณ์ ถ้าเคยเรียนอภิธรรมที่โยมเคยเรียนมาแล้วเอามาใช้ในการปฏิบัติเนี่ยมันจะเข้าใจง่าย แต่ถ้าเข้าใจแล้วมันสับสนมันก็ยากอยู่เหมือนกัน
แล้วคราวนี้ว่า ค่ะ ก็คืออ๋อ
ต้องทำความเข้าใจ
แสดงว่าที่เราไป
การฟังนี่ก่อนนะ
อ่า
ฟังให้เข้าใจก่อน พอเข้าใจตรงนี้แล้วก็มันไม่ต้องทำเหมือนอย่างที่เราเคยทำมาแล้วอ่ะ
อ๋อแสดงว่า ค่ะก็คือ
อดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึง
ตอนมา ค่ะใช่
แต่ปัจจุบันน่ะ
ค่ะแล้วโยมก็ไม่ได้
มีอะไรกำลังปรากฏอยู่ก็เรียนรู้กับปัจจุบันตรงนี้ ความรู้สึกตัวก็มารู้สึกตัวที่ปัจจุบันที่กำลังมี
อ๋อค่ะ
อย่าไปเอาอดีตที่มันผ่านไปแล้วดับไปแล้วตัวนั้นไม่ต้องสนใจมันแล้ว
ค่ะ
เอาแค่ปัจจุบันนี่แหละและอดีตอนาคตมาจากไหนอ่ะ
อ่าค่ะ
ก็ไปจากปัจจุบันนี่แหละ
ใช
เท่านั้นมารู้สึกตัวที่ปัจจุบัน
่
อดีตอนาคตเดี๋ยวมันก็ไปจากปัจจุบัน มารู้สึกตัวที่ปัจจุบันตรงนี้แหละ ตรงนี้เข้าใจนะ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะว่าโยม
เออมันต้องคุยทำความเข้าใจ
ว่าโยมไปติดกับอดีตอารมณ์ว่าเออต้องไปรู้ว่ามันที่มาไม่กลัว
เออก็ อดีตมันผ่านไปแล้วมันจะเอามาทำอะไรก็ไม่ได้หรอก
ค่ะ
เหมือนกับที่คุยไปเมื่อวานมันก็จบไปตั้งเมื่อวานแล้ว
มันไม่ต้องไปรู้
แล้วก็มันมาคุยปัจจุบันนี้มันก็ต้องมาเรียนรู้ปัจจุบันตรงนี้นะ
ค่ะ
อย่าไปคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วอย่าไปหวังถึงที่ยังมาไม่ถึง
อืม ค่ะ
ปัจจุบันมีอะไรเป็นอารมณ์ก็มาเรียนรู้ตรงนี้แหละ
อ๋อค่ะ อืมโยมแจ่มแจ้ง
สอบถามความเข้าใจอีกนิดนึงเรื่องความฟุ้งอ่ะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าฟุ้ง ไอ้ตัวรู้สึกว่าฟุ้งอ่ะตรงนั้นน่ะเป็นปัจจุบัน
ค่ะ
ตัวที่รู้อ่ะเป็นสติ ถ้ารู้บ่อยๆความเพียรน่ะจะมีตามมา
ค่ะ
ความเพียรมาตรงไหนเพียรมีสติไงและลึกรู้ที่เขาเผลอไปกลับมาบ่อยๆอย่างนั้นแหละ แต่ละครั้งแต่ละครั้งอ่ะความเพียรกับสติเขาก็มีแล้วแต่พอเขารู้แล้ว
อ๋อ
สติมีแล้วรู้ว่าเผลอไปกลับมาแล้ว กลับมาแล้วมารู้อะไรอ่ะปัจจุบันตรงนั้นมีทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน
ค่ะค่ะ
อิริยาบถใหญ่ยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถย่อยการเหยียดการคู่การก้มการเงยเหลียวซ้ายแลขวาเป็นต้นนะ นั่นแหละก็มารู้ปัจจุบันตรงนี้
ค่ะ
ไอ้ที่มันหมดแล้วก็แล้วไปไม่ต้องสนใจหรอกไอ้ที่จะให้ดูต่อมาเนี่ยมันมีเยอะนะที่เป็นปัจจุบันตรงนั้นแหละ
ว่าค่ะ
ดูไม่ไหวหรอก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเข้าใจแล้วก็จะสนุกกับการเรียนรู้ตรงนี้แล้วไม่เหนื่อยไม่หนักไม่เป็นภาระอะไร ที่โยมทำมาเนี่ยมันเป็นภาระนะ แล้วก็ไม่รู้มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้หมดไปแล้วก็ไปเอามาอีก
ใช่
<laughs> ความรู้สึกตัวก็เหมือนกันน่ะ มันก็ต้องมารู้ตัวปัจจุบัน ตอนนี้กำลังรู้อะไรอ่ะปัจจุบันตรงเนี้ยไม่ต้องเอาอดีตอดีตก็ผ่านไปแล้วไม่ต้องเอามา
ค่ะ
มารู้ตัวกับปัจจุบัน หรือว่าปัจจุบันรู้สึกตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
ความเพียรสติสัมปชัญญะตรงเนี้ยเป็นองคุณของสติปัฏฐาน ด่านแรกต้องเรียนรู้ตรงเนี้ยผู้ทำงานน่ะ แต่ถ้าไม่รู้ผู้ทำงานนะก็มันไปอีกเรื่องนึงนะอย่างที่ทำทำไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ อดีตก็ยังเอามาอีกอย่างเงี้ยไม่ต้องเอามาแล้วเนี่ยมารู้ตัวปัจจุบัน
ค่ะ
เดี๋ยวมารู้เนื้อรู้ตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ถามเรื่องตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์ ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนอ่ะแล้วก็มีใจไปห้องน้ำไหมปวดหนักปวดเบา
มีค่ะ
เห็นมั่งหรือยังอ่ะ
ใช่
แต่ไม่ใช่ฟังแล้วต่อไปต้องรู้ทุกเรื่องนะไม่ใช่ความหมายนั้นนะบอกให้รู้ถามให้รู้นะเขามีอยู่แล้ว
เห็น ว่า
แต่ธรรมชาติที่รู้ว่ามีไหม ความเพียรสติสัมปชัญญะมีไหม ทำด้วยความเคยชินอ่ะ
มันค่อยๆรู้ เวลาอยู่ในห้องน้ำนี่มันมันจะมีสติ บ้าง
มีตอนไหนอ่ะ
สลับกันกับเคยชินจากสมมติว่า เอ่ออาบน้ำแล้วกันค่ะโยมจะไม่ค่อยรู้เลยว่า เหตุที่จะต้องไปอาบอ่ะคือโดยมากอย่างสมมติอย่างหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะเป็นเวลาที่แบบอ๋อนี่ถึงเวลาแล้วจริงๆทุกมันยังไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่ามันหน้าหนาวแต่ว่า มันต้องรีบอาบเร็วเพราะน้ำมันเย็นมากเลย
เอ่อ
ก็ คือโยมเป็นคนที่ไม่ ไม่ค่อยรู้เหตุก่อนนะว่าทำไมต้องทำอย่างนี้
ก็ไม่ได้ถามหา
ทำ
ไม่ได้ถามหาให้รู้เหตุนะ
ไม่ได้ถามหา
เออไม่ได้ถามหาเอาอาบน้ำเนี่ย
มันเป็นความผิดแล้วใช่ไหม
แล้วขณะกำลังกำลังทำอ่ะ
ค่ะ
มี
กำลังทำ
โดนน้ำแล้วรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยมีเย็นใช่ไหม
ถ้าน้ำอ๋อเนี่ย
มีน้ำอุ่นหรือเปล่าล่ะ
ถ้าน้ำเย็นก็
เครื่องทำน้ำอุ่นมีไหม
ไม่ ถ้าที่บ้านน่ะมีแต่โยมพูดถึงที่ไปสำนักอะค่ะสำนักที่
อ๋อ
ที่ผ่านมาน่ะมันมันน้ำมันเย็นโยมก็แบบ แทนที่ปกติที่การอาบน้ำจะทำให้รู้สึกว่าแบบโอ้ยโลภะมันชื่นอกชื่นใจแต่
อ่า
อันนี้มันกลายเป็นโทสะมันแบบโอ้มันเย็นมันเย็นมันจะต้องรีบรีบอาบอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าก็ให้รู้แต่ตอนนี้อยู่บ้านใช่ไหม
อยู่บ้านค่ะ
มีมีเครื่องทำน้ำอุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วมีปัญหาเรื่อง
มันก็
รีบๆร้อนร้อนลนๆอะไรอีกก็เปล่าล่ะ
เอ่ออันนี้ก็จะไม่มีค่ะเพราะน้ำมันก็จะอุ่นสบายกำลังดีสำหรับเราใช่ไหมคะ
อ่า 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 นั่นแหละก็มาเรียนรู้ปัจจุบันตรงนี้
อันนี้
อย่าอย่าไปเอาอดีตที่ไปอยู่สำนักตรงนั้นมาดินะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เอาเอาปัจจุบันที่กำลังอยู่บ้าน และถ้าหากว่าอย่างเช่นจะมาที่นี่ที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นหรอก
ค่ะ
เห็นไหมก็ต้มน้ำเอาก็ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ของอาตมามีนะในห้องเนี้ยมี มีเครื่องทำน้ำอุ่นเพราะอาตมาเป็นโรคภูมิแพ้เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ถ้าหากว่าอาบน้ำเย็นก็ไม่สบายป่วย
อ๋อค่ะ
แต่ของโยมไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรแล้วอาบน้ำเย็นก็ได้ถ้าน้ำเย็นไม่สะดวกก็ต้มน้ำทำน้ำอุ่นนั่นแหละ
ใช่ ค่ะ โยมไม่มีปัญหาโยมอยู่ได้ค่ะ
เออตรงนั้นก็แต่ทีนี้มาเรียนรู้กับปัจจุบันที่พอรู้ได้
ก็ ค่ะแล้วมันก็จะหลุดไหมคะรู้รู้แป๊บหนึ่งแล้วเสร็จแล้ว
เออก็ไม่เป็นไร
อ๋อพออาบไปก็มันก็หลุดไปเคยชินไปอาเสร็จแล้วพอจะเช็ดตัวเอามารู้รู้สึกอีกทีหนึ่งว่าออก
อ่า อ่า อ่าอย่างนั้นแหละเรียนรู้อย่างนั้นไม่ได้คิดเอาไว้ว่าเราจะต้องรู้ได้ตลอดทุกเรื่องทุกอย่างไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแล้วแต่เขาจะรู้ได้ต่างกับที่เราทำอยู่แต่เราไม่รู้
ว่าทำไมต้อง เออ อ่าค่ะ
แล้วต่อมาเราทำเราก็รู้บ้างหลุดบ้างมันรู้บ้างแบบนี้แหละ
อ๋อค่ะ
ต่างกันที่เมื่อก่อนเราทำด้วยความเคยชิน
อ๋อ ค่ะเคยชินตลอดสายเลยแต่ตอนนี้มันจะมีรู้
อ่านั่นแหละแล้วต่อมาเราทำไมถึงมาเรียนรู้ได้บ้างความเคยชินเขาก็จะลดน้อยลง
ค่ะ
เรียกว่าเคยชินกับโลภะกับโมหะเนี่ยต่อมาพอมีความเพียรมีสติกุศลเกิด เขาก็จะลดบทบาทลง ความเคยชินเขาก็จะน้อยลงเองเขาก็จะมารู้เนื้อรู้ตัวได้บ่อยขึ้น เนี่ยต้องฝึกฝนอบรมที่เราทำอยู่แล้วนั่นแหละ
ค่ะ
ทุกเรื่องที่เราทำอยู่แล้วเราทำด้วยความเคยชินนั่นแหละ แต่ไม่ใช่บอกว่าต่อไปอย่าทำอะไรด้วยความเคยชินนะไม่ได้ห้ามนะเรียนรู้กับความเคยชินนั่นแหละ เรียนรู้กับที่ไม่รู้นั่นแหละแล้วเขาก็มารู้แล้วต่อไปความเคยชินที่เขาไม่รู้อ่ะเขาก็เริ่มมารู้บ่อยขึ้น
อ๋อค่ะ
เนี่ยเป็นการฝึกฝนอบรมเจริญสติปัญญา นะ ไม่ใช่ต่อไปนี้ท่านต้องมีความรู้สึกตัวเรื่อยนะบ่อยนี่ไม่อย่างที่โยมทำนึกบอกอะไรงั้นนะไม่ใช่อย่างนั้นนะอันนั้นก็ไม่ใช่อีกนะ แต่ความรู้สึกตัวที่อาตมานำเสนอไปเนี่ยคือความเพียรเป็นยังไงสติเป็นยังไงสัมปชัญญะเป็นยังไง
ค่ะ
รู้ธรรมชาติที่เขาเป็นนามธรรมตรงเนี้ยแล้วเขาทำงานยังไงเนี่ยปรภาวะเขาเป็นปรมัตถ์ ไอ้ที่เรานึกบอกที่โยมนึกบอกบ่อยๆนั่นเป็นบัญญัติไม่ใช่ไม่ได้รู้ตัวสภาวะหรอก รู้แต่ชื่อมันน่ะความรู้สึกตัว เป็นบัญญัติตัวนั้นเอามาใช้ในการปฏิบัติไม่ได้หรอก เพราะสภาวะเขาเป็นปรมัตถ์นะแล้วกิเลสก็เกิดที่ปรมัตถ์ไม่ใช่เกิดที่บัญญัตินะกิเลสนะ อย่างโลภะเงี้ยโทสะเงี้ยโมหะเนี่ยเป็นปรมัตถ์ทั้งนั้นน่ะแต่เราไปนึกไปบอกเขาเป็นบัญญัติมันไม่รู้เรื่องกันหรอก มันคนละเรื่องกัน มันต้องรู้ตัวสภาวะที่เป็นปรมัตถ์เหมือนกันทั้งกุศลอกุศล ให้ธรรมชาติเขาเป็นครูตรงเนี้ยเรียนรู้วิปัสสนา ให้ธรรมชาติเขาสอนเราบ้างเราสอนเขามานานแล้วบอกเขามานานแล้วนึกบริกรรมมานานแล้ว
ค่ะ
เรียนความรู้สึกตัวนามเห็นนามได้ยินเป็นต้นอย่างเงี้ยบอกมานานแล้วไม่ไปไหนหรอก แล้วก็ให้รู้นะนี่บอกให้รู้นะว่าเนี่ยคือสภาวะที่เรานึกบอกเขาเป็นบัญญัติอย่างเงี้ยแต่ตัวสภาวะเขาเป็นปรมัตถ์เป็นใบ้ ที่อาตมาบอกว่าเหมือนเราดูหนังใบ้ดูละครใบ้
ค่ะ
แล้วเราไม่ต้องไปกำกับการแสดงกับเขา ดูเขาเฉยๆดูเขาเล่นน่ะเราไม่มีส่วนไปร่วมไปเล่นอะไรกับเขานะ ไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นที่จะไปเล่นแสดงอะไรกับเขาหรอก หรือว่าเป็นผู้กำกับการแสดงไม่มีส่วนอะไรกับเขาเลยอ่ะละครกันหน้าเขาเล่น ทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่ตื่นจนหลับอ่ะ ถ้าเข้าใจแล้วก็จะสนุกกับการดูละครขันธ์ห้า ดูโดยไม่ต้องพากย์ไม่ต้องกำกับการแสดง แล้วมันมันก็จะสนุกกับการเรียนรู้กับเขา
ค่ะ
เข้าใจแล้วก็ไม่ยากหรอกง่ายนิดเดียว
หวังว่า ก็ไม่หวังไม่หวังดูปัจจุบัน
มันต้องอาศัยปรโตโคสะได้ฟังธรรมจากกัลยาณมิตรไง แล้วถึงจะไปเกิดโยนิโสมนสิการกุศลต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะมันก็ต้องได้กับการฟังที่ถูกต้องแล้วก็นำไปใช้ ด่านแรกก็คือนึกกับรู้สึกต่างกันอย่างไรอย่างเงี้ยก่อน แล้วต่อไปเรื่องความรู้สึกตัวอะไรมันก็ค่อยๆมาค่อยๆเรียนรู้กับมัน มันไม่ยากหรอกถ้าเข้าใจ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เข้าใจมันก็ยาก
โยมคิดว่าโยมเริ่มเข้าใจแล้วอะค่ะ
อันดับแรกมันต้องเข้าใจขั้นการฟังก่อน แล้วพอฟังเข้าใจแล้วก็ไปเรียนรู้กับตัวสภาวะเขา
ค่ะ
แล้วมันจะต่างกับที่เราเคยนึกเคยบอกยังไง แล้วต่อไปมันจะไม่ต้องนึกบอกอย่างนั้นบ่อยๆหรอกเพราะมันรู้สึกแล้วมันเข้าใจแล้วไม่จำเป็นต้องนึกแล้วอย่างเงี้ยมันจะเข้าใจแบบนั้นแต่ไอ้นึกมันก็จะน้อยลงไปเอง เช่นเวลามีสติ เป็นอย่างไรหลงลืมเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็เรียนรู้สภาวะเขาเป็นปรมัตถ์เป็นใบ้ เราไม่ต้องไปนึกบอกก็หรอกแล้วก็ความรู้สึกตัวเหมือนกันความเพียรสติสัมปชัญญะ เขาก็เป็นใบ้ ไม่ต้องไปนึกบอกเขาอย่างที่เคยบอกหรอกเรียนรู้ตัวจริงก็เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะสนุกกับการเรียนรู้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้ให้ได้ที่เราพยายามทำให้เขารู้อะ ทุกเรื่องอะไม่รู้แล้วมันเดือดร้อนไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้ให้ได้
ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร นะแล้วเราไม่รู้มาตั้งนานเรายังไม่เดือดร้อนเลยจะไม่รู้อีกสักหน่อยจะเป็นอะไรไป
ค่ะ